สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งในช่วงนี้วงการภาพยนตร์ก็เริ่มจะคึกคักแล้วนะฮะ มีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์หลายๆเรื่องกำลังแข่งกันทำรายได้น่าดูเลยครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film twenty ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสิทธิ์ครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ สองร้อย บาท คุณธนวัฒน์ ยี่สิบ บาท คุณอนุชา สามสิบเก้า บาท คุณวีรชัย ยี่สิบ บาท คุณธีรยุทธ์ ยี่สิบ บาท คุณเพญนภา ยี่สิบเจ็ด บาท คุณบัณฑิต หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณวัชรเดช หนึ่งร้อย บาท คุณสุกฤต เก้าสิบเก้า บาท และคุณอัชรา สามสิบ บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ทางฝั่งอเมริกาครับกับ Paddington in Peru คุณหมีผจญภัยป่าอเมซอน ภาพยนตร์แนวผจญภัยคอมเมดี้จากค่ายโซนี่พิกเจอร์กับเรื่องราวการตามหาสมบัติและคุณป้าที่หายตัวไปของคุณหมีสุดน่ารัก โดย Paddington in Peru เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไป เก้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านเหรียญเรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ ซึ่งรายได้เปิดตัวประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ โดย Paddington in Peru จะเข้าฉายในไทยวันที่ หก มีนาคมนี้นะครับ ส่วนเรื่องนี้เข้าฉายในไทยพร้อมกับอเมริกาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Bridget Jones Mad About the Boy หลงหนุ่มหนักมาก ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้จากค่าย Universal Picture กับเรื่องราวชีวิตและความรักอันพลิกผันของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไป ห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบห้าจุดห้า ล้านเหรียญเรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนครับ รายได้เปิดตัวก็อาจจะดูน้อยไปนิดนึงฮะ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเส้นทางที่ยังจะคุ้มทุนได้อยู่ครับ ไปดูภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ทางฝั่งบอลิวูดกันบ้างครับ กับชาวา ภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าจากประเทศอินเดีย ที่ดัดแปลงมาจากชีวประวัติของฉัตรปฏิสัมภาชีมหาราช โดยชาวาเข้าฉายในอินเดียไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไป สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบสองจุดสอง ล้านเหรียญ เรื่องนี้ฉายในไทยแล้วนะครับ แต่เป็นการฉายเฉพาะโรงแล้วก็ไม่มีพากย์ไทยนะครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Last Dance ภาพยนตร์แนวดราม่าจากฮ่องกงกับเรื่องราวชีวิตของชายที่ถูกหนี้สินรุมเร้าและพยายามจะสู้ชีวิตกับความท้าทายครั้งใหม่บนธุรกิจงานศพ The Last Dance เนี่ยเข้าฉายในไทยไปเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์นะฮะแต่ว่าที่ฮ่องกงเนี่ยฉายมาตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วครับปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างแล้วก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบจุดสอง ล้านเหรียญ ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาทจากปกติ สองร้อยเก้า บาท แถม YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม วี ไอ ยู Premium ให้อีก หนึ่ง เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วยปิดหน้าจอก็ยังฟังได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับเรามีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไปพี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา แอท แคท โฟร์ เค กันนะครับ อีกหนึ่งเรื่องจากฝั่งเอเชียครับกับ Devil Stay ปีศาจปรสิตภาพยนตร์แนวฮอเรอร์จากเกาหลีครับกับเรื่องราวตำนานความสยองขวัญจากพระคัมภีร์เรื่องนี้ก็เพิ่งเข้าฉายในไทยไปเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเช่นกันนะครับแต่ที่เกาหลีเนี่ยฉายมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วครับปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างและก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญ อีกหนึ่งเรื่องจากเกาหลีครับกับ Dark Nuns ไล่มันกลับลงหลุมภาพยนตร์แนว horror thriller กับเรื่องราวของแม่ชีที่พยายามจะช่วยเหลือเด็กชายที่ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงเรื่องนี้เข้าฉายในเกาหลีมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมแล้วนะครับปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างและก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ A Real Pain ภาพยนตร์แนวคอมเมดี้ดราม่าสัญชาติโปแลนด์จากค่าย Searchlight Pictures ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมและบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนปีที่แล้วครับใช้ทุนสร้างไป สาม ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบเก้าจุดห้า ล้านเหรียญได้กำไรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกหนึ่งเรื่องจากเวทีออสการ์ครับกับ Flow มีเหมียวมีกันวันน้ำท่วมโลกภาพยนตร์แอนิเมชันแนวผจญภัยแฟนตาซีจากประเทศรัสเวียที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมและภาพยนตร์นานาชาติยอดเยี่ยมเรื่องนี้เพิ่งเข้าฉายในไทยไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ที่รัสเวียเนี่ยฉายมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาปีที่แล้วเลยครับเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป สี่ ล้านเหรียญครับปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบหก ล้านเหรียญก็ได้กำไรหายห่วงไปแล้วเช่นเดียวกันครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งแอนิเมชันครับกับ Dogman ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวซูเปอร์ฮีโร่คอมเมดี้จากค่าย DreamWorks และ Universal Pictures กับภารกิจการปกป้องเมืองของตำรวจครึ่งคนครึ่งสุนัขโดย Dogman เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมใช้ทุนสร้างไป สี่สิบ ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ดจุดสอง ล้านเหรียญ อ่าเท่ากับว่าในสัปดาห์นี้ Dogman คุ้มทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นผลงานแอนิเมชันอีกหนึ่งเรื่องจาก DreamWorks ที่กระแสการตอบรับก็พอใช้ได้อยู่นะฮะ แต่น่าเสียดายที่ในไทยปัจจุบันยังไม่มีโปรแกรมเข้าฉายเลยครับเรื่องนี้ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Companion ภาพยนตร์แนว thriller จากค่าย New Line Cinema และ Warner Brothers กับเรื่องราวสุดหักมุมที่เริ่มต้นจากการเสียชีวิตของมหาเศรษฐีพันล้าน โดย Companion เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ใช้ทุนสร้างไป สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบสามจุดสอง ล้านเหรียญ เรื่องนี้หลังจากที่เข้าฉายมาประมาณ สาม สัปดาห์ตอนนี้หนังก็เริ่มที่จะได้กำไรแล้วนะครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังต้องลุ้นอยู่ครับกับ Flight Risk นรกยึดไฟภาพยนตร์ในแอคชั่น thriller จากค่าย Lionsgate กับเหตุการณ์สุดระทึกที่เกิดขึ้นบนเครื่องบินที่กำลังพาผู้ร้ายข้ามแดน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบจุดสาม ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ ห้าสิบ ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ ซึ่งรายได้ตอนนี้ก็ดูแล้วก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะคุ้มทุนครับ แต่ว่าถ้าจะหวังเรื่องของกำไรเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยครับ เรื่องนี้ก็น่าเป็นห่วงเช่นกันครับกับ Wolfman มนุษย์หมาป่า ภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย Blumhouse และ Universal Pictures กับการปลุกตำนานคนหอนคืนโหดให้กลับมาโลดแล่นอีกครั้ง โดย Wolfman เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบสามจุดเก้า ล้านเหรียญ มนุษย์หมาป่าเวอร์ชั่นนี้มีแววที่จะเจ๊งสูงมากๆครับ เพราะว่าสัปดาห์ล่าสุดทำรายได้เพิ่มมาได้แค่เพียงประมาณ หนึ่ง ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ One of Them Days ภาพยนตร์แนวคอมเมดี้จากค่าย Sony Pictures กับเรื่องราวชีวิตอันวุ่นๆของวัยรุ่นที่กำลังถังแตก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ใช้ทุนสร้างไป สิบสี่ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบสี่ ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ได้กำไรหายห่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าเรื่องนี้น่าจะไม่ได้เข้าฉายในไทยครับ ส่วนเรื่องนี้กำลังจะเข้าฉายในไทยวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ กับ Den of Thieves ทู โคตรนรกปล้นเหนือเมฆแพนโทรา การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่น thriller จากค่าย Lionsgate กับภารกิจโจรกรรมเพชรระดับโลก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบ มกราคม ใช้ทุนสร้างไป สี่สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าสิบหกจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ แปดสิบ ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับรายได้ตอนนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่ครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Babygirl ภาพยนตร์แนวดราม่าอาชญากรรมจากค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ กับเรื่องราวชีวิตอันพลิกผันของ ซี อี โอ สาวใหญ่ที่เผลอตัวเผลอใจไปมีความสัมพันธ์กับเด็กฝึกงาน โดย Babygirl เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกสิบจุดเก้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ถือว่าได้กำไรหายห่วงไปแล้วเช่นเดียวกันครับ อีกหนึ่งเรื่องที่จะเข้าฉายบ้านเราวันพฤหัสที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ครับกับ Nosferatu ภาพยนตร์แนวฮอร์เรอร์จากค่าย Universal Pictures ที่เข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง สี่ สาขาด้วยกัน โดย Nosferatu เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป ห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านเหรียญ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของคำวิจารณ์และก็รายได้ครับ ไปพิสูจน์คุณภาพกันได้ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์ครับ อีกหนึ่งภาพยนตร์คุณภาพที่กำลังจะเข้าฉายบ้านเราครับกับ A Complete Unknown ภาพยนตร์แนวดราม่า musical จากค่าย Searchlight Pictures ที่เล่าเรื่องราวชีวประวัติของบ๊อบดีแลนนะครับ เรื่องนี้เข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง แปด สาขาด้วยกันครับ โดย A Complete Unknown เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป เจ็ดสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ เรื่องนี้คำวิจารณ์ดีแต่รายได้ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ จะเข้าฉายในบ้านเรา ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งตัวเต็งจากเวทีออสการ์ครับกับ Wicked ภาพยนตร์แนวแฟนตาซีจากค่าย Universal Pictures ที่เข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง สิบ สาขาด้วยกันครับ โดย Wicked เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ล้านเหรียญ Wicked เนี่ยรายได้เริ่มจะนิ่งแล้วนะครับ สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้แค่ประมาณ หนึ่ง ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ แต่ยังไงก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆแล้วนะครับสำหรับผลงานจาก Universal เรื่องนี้ ส่วนเรื่องนี้รายได้ก็ยังขยับอยู่นะฮะกับ Moana ทู ภาคที่ สอง ของภาพยนตร์แอนิเมชันแนวผจญภัยแฟนตาซีจากค่ายดิสนีย์กับเรื่องราวการผจญภัยครั้งใหม่ของโมอาน่าและมาอิโดย Moana ทู เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านเหรียญ เรื่องนี้รายได้ถล่มทลายมากๆครับ สัปดาห์ล่าสุดยังเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ หก ล้านเหรียญ ครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับ สาม ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เรื่องนี้ก็ยังเก็บเพิ่มได้อยู่เช่นกันครับกับ Mufasa The Lion King อีกหนึ่งผลงานภาพยนตร์จากค่ายดิสนีย์ครับกับการย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวในอดีตของ mufasa เจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ โดย mufasa เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสาม ล้านเหรียญ รายได้อาจจะไม่เปรี้ยงป้างเท่ากับ The Lion King นะครับ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำกำไรให้กับทางดิสนีย์ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยครับ เรื่องนี้ก็เช่นกันครับกับ Sonic the Hedgehog ทรี ภาคที่ สาม ของภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Paramount Pictures ที่สร้างขึ้นจากเกมสุดฮิตจากค่ายเซกากับภารกิจการปกป้องโลกครั้งใหม่ของโซนิกและเพื่อนๆ โดย Sonic the Hedgehog ทรี เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้า ล้านเหรียญก็อย่างที่เคยบอกไปครับจนถึงตอนนี้ สิบ อันดับหนังทำเงินในปี สองพันยี่สิบสี่ อันดับก็ยังไม่นิ่งครับซึ่งตอนนี้มีความเป็นไปได้ว่าโซนิกนี่แหละครับจะกลายเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่กระโดดขึ้นไปอยู่ในท็อป สิบ ครับ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์ที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดในสัปดาห์นี้ครับกับ Captain America Brave New World ศึกฮีโร่จักรวาลใหม่ภาพยนตร์แอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่จากค่าย Marvel Studio และ Disney หนังเดี่ยวภาคแรกของกัปตันอเมริกาแซมวิลสันโดย Captain America Brave New World เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดสี่ ล้านเหรียญรายได้เปิดตัวอาจจะดูน้อยไปนิดนึงถ้ามองจากภาพรวมของหนัง marvel ทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับทุนสร้างแล้วเนี่ยก็ดูแล้วก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงครับถือว่าอยู่ในเส้นทางที่จะคุ้มทุนได้อย่างไม่ได้ยากนักครับแต่ว่าจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ต้องมาตามลุ้นกันอีกทีครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกำลังแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆครับกับนาจาสองการกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันแนวแอคชั่นแฟนตาซีจากค่าย ซี เอ็ม ซี Picture ประเทศจีนครับที่ล่าสุดไปเปิดตัวที่อเมริกาและออสเตรเลียเรียบร้อยแล้วครับโดยนาจาสองเข้าฉายในประเทศจีนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมใช้ทุนสร้างไป แปดสิบสาม ล้านเหรียญปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ล้านเหรียญครับสร้างสถิติใหม่กลายเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันจีนที่ทำรายได้สูงที่สุดตลอดกาลและแน่นอนครับว่านี่คือภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ในขณะนี้ครับและโอ้โหเปิดหัวต้นปีมารายได้แรงขนาดนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูนะฮะว่ามันจะมีเรื่องไหนมาแซงรายได้ของนาจาสองได้หรือเปล่าครับส่วนในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยน่าจะใกล้ได้กำหนดฉายของนาจาสองแล้วครับก็รอกันอีกอึดใจนึงครับยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวให้ฟังครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับเริ่มจากเรื่องนี้ฮะที่เพิ่งเข้าฉายใหม่กับสาปอสรพิษภาพยนตร์แนว thriller จากค่ายฮอลลีวูดไทยแลนด์กับเรื่องราวของหญิงสาวที่มีสายเลือดของงูโบราณโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ หนึ่งแสน บาทภาพยนตร์เรื่อง Flat Girl ชั้นห่างระหว่างเราภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าจากค่าย จี ดี เอช ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ สี่ล้านห้าแสน บาท ภาพยนตร์เรื่องพนอภาพยนตร์แนวฮอเรอร์จากค่าย Five Star Production ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบสาม ล้านบาท ปิดท้ายกับภาพยนตร์จากประเทศเพื่อนบ้านที่มาเข้าฉายในบ้านเราครับกับเลมบายุงโรงพยาบาลภาพยนตร์แนว horror thriller จากประเทศอินโดนีเซียที่เข้าฉายในไทยไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมปัจจุบันทำรายได้ในประเทศไทยไปแล้วประมาณ เจ็ด ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องซานเต็ตเซโกโรปิตูคนปล่อยของภาพยนตร์แนวฮอเรอร์จากอินโดนีเซียอีกหนึ่งเรื่องครับที่เพิ่งเข้าฉายในไทยไปเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ปัจจุบันทำรายได้ในประเทศไทยไปแล้วประมาณ เจ็ดแสน บาท เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสัปดาห์นี้รายการอาจจะมาช้านิดนึงนะครับเพราะว่าหนังมันเยอะฮะรายการมันก็ยาวขึ้นก็เลยต้องใช้เวลาในการตัดต่อนานหน่อยครับดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film twenty ของเราเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาที่คลิปมาตอนไหนก็จะได้ทราบกันครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง